โอเคทุกท่าน มากลับบ้านแล้วที่รักจ้ะ ใบไม้สวยงามมากเลยค่ะ ตามมาเลยเจ้า จะไปทางนี้เนาะ แต่ก่อนนี้เดี๋ยวขี่ม้าแล้วเลย ไม่มีเห็ดเลยพี่น้องเจ้าขาเห็ดไปไหนหมดแล้วไม่รู้ น่าไปพูดเหมือนเห็ดเลยแต่ อ๋อเห็ดมันตายหมดแล้ว สวยงามไหมคะข้างนอก จะเอาไปนะ ตามมาค่ะ สวยงามมากเลยพี่น้องเราจะออกไปเส้นนี้แล้วนะ นั่นน่ะป่าป๊า สวยหรือเปล่าคะ พี่น้องป้องปายใส่เสื้อสีเหลืองด้วยใส่ใดด้วยวันนี้ มาแบบงงๆในลงต้นไม้ค่ะ สวยหรือเปล่า ของนั้นก็สวยทีรัก เออเห็นไหมล่ะ นี่โอเคตุ๊กติ๊โอ้ยสวย ต้นไม้สีสวยงามค่ะ พี่น้องค่ะ สินะ หนาว สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพบกับพี่ตาอีกแล้ววันนี้ก็ มาที่ใหม่นะคะ มาเที่ยวที่มาชมดูนกดูหนูอะไรก็ว่ากันไปเนาะ วันนี้ก็พี่ตาก็มาเปิดคลิปอยู่ในป่าสวยงามของเราเนี่ยแหละต้นไม้ต้นตอกก็สวยงามนะคะ สีเหลืองไปหมดเลยค่ะ ตามไปดูนะคะ ตามไปดูค่ะพี่น้องจะ ต้นไม้สีเหลืองทองสวยนะ สวยงามมากค่ะพี่น้องเจ้าขาเห็นไหม นี่ค่ะ ไม่มีเห็ดเนาะ ไป อันนี้ค่ะพี่น้องเวลาเราไปติดป่าติดเขานะ เราเอาต้นอันนี้อ่ะพี่น้อง เป็นต้นมุสซะนี่เนาะ ภาษาที่นี่เขาจะเรียกว่าต้นอันนี้เนาะโฟกัสป่าไม่รู้เนาะ นี่ค่ะ สวยงามไหม นะคะ เขาจะเอาไปจุดไฟนะคะ เวลาหน้าหนาวค่ะ นี่ค่ะ ต้นมอส พวกตัวเก้งตัวกวางนะ เวลาหน้าหนาวนะ เขาไม่มีอาหารเขาก็กินอันนี้ค่ะ พี่น้อง เวลาหิมะตก พวกสัตว์ป่าเขาไม่มีอะไรกินเขาก็กินอันนี้นะคะ เราจะพามาชมวิวจุดชมดูนกเนาะ จุดดูนกค่ะ เขาทำสวยมากเลย แต่คิดว่าไม่มีนกหรอก เพราะว่ามัน มันหมดหน้ามันแล้วนะพี่น้องเนาะ <coughs> โทษทีค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ป่านะคะ สีแดงๆนั่นนะ แต่ก็เขาก็เอามาทำ เครื่องดื่มได้นะคะ พวกพวกคล้ายๆว่าโยกงโยเกิร์ตที่ว่าเป็นอัน นม แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวสาวไทยอยากจะพาให้ไป พี่ตาจะพาไปดูนะ ถ้ามีโอกาสในในร้านมีขายอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง มีแต่เสียงนกเสียงหนูเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะวิวสวยไหม วิวที่สวีเดนเจ้า เมื่อกี้เราไปอยู่มุมนู้นมานะคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วเราไปอยู่ ไหนวะมองไม่เห็นเจ้าค่ะ ที่ก้อนขาวๆนะพี่น้องไม่ต้องตกใจนะเป็นหญ้านะคะ เขาเก็บหญ้าให้ให้พวกอะไรเขาหน้านงหน้าหนาวเนาะ เขากินกันเนาะเพราะว่าหน้าหนาวมันไม่มีอาหารค่ะเขาก็จะตัดยงตัดหญ้านะคะ นี่ค่ะวิวก็สวย ว้ายมีกระจกแตกด้วยใครมาทำอะไรไม่รู้ ต้นอันนี้นะพี่น้องต้นเอ็กอันนี้นะ เวลาหน้าหน้าหนาวอ่ะหน้าใบไม้ผลิเนาะ จะแพ้มากเลยค่ะ แพ้ที่สุดเลย นี่ค่ะ ต้นไม้ก็สวยงามตามท้องเรื่องตามไปดูค่ะทุกคน มาแล้วค่ะคนสวย คนสวยในกอหญ้าในกอไผ่ บรรยากาศแดดดีแต่อากาศหนาวนะคะพี่น้องไม่ใช่ว่าไม่หนาวนะคะอากาศเย็นมากเลยค่ะ เพราะมันก็เข้าหน้าหนาวเนาะ Oktober แล้วเนาะ ภาษาอังกฤษเรียกเดือนอะไรก็ไม่รู้ตุลาภาษาไทยเรียกตุลาวันที่ เดือนตุลานะเข้าเดือนตุลาแล้วจ้า มันไม่มีอะไรพี่น้องไม่แต่ทุ่งหญ้าเนาะ เอาทุ่งนา กับต้นไม้เปลี่ยนสี ทุ่งนากว้างขวาง แต่เสียดายไม่มีผักอะไรเก็บกิน นี่ค่ะ นกมันหนีไปอยู่ มันบินไปประเทศอเมริกาอเมริกาไปทางเมืองร้อนแล้วนะพี่น้องนะ มันหนีไปทางร้อนเมืองร้อนหมดแล้วอ่ะมันก็จะเข้าหน้าหนาว มันอพยพไปหมดแล้วจ้ามันหนีไปหมดแล้ว ตามไปต่อนะจ้าพศอะไรไม่รู้ หนึ่งเก้า คิดว่านะ แต่เราก็ไม่รู้ขี้เกียจอ่าน ก็จะขึ้นไปค่ะข้างบน มันเป็นหลุมฝังศพ เมื่อร้อยกับเมื่อพันกับปีนะเห็นเขาบอกว่านะ เราจะขึ้นไปดูลมแรงมากมีดอกไม้ด้วยพี่น้องดอกกระดิ่งเนาะ นี่ค่ะ มีดอกไม้ด้วยขนาดหน้าหนาวนะน่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ใบไม้เหลืองหมดแล้วค่ะมีดอกไม้ด้วยเห็นไหม ดอกไม้อันสวยงาม ดอกกระดิ่ง มีขี้งัวด้วยเหรอเอาขี้แพะสิ ไม่ใช่ขี้งัว ซีบิว นี่ค่ะพี่น้องเราขึ้นมาข้างบนก็เป็น เจอแต่กองหินกองหินเนาะ สมัยสมัยพันกับปีเห็นเขาว่าเนาะ เห็นสามี เห็นสามีอ่านป้าย ว่า ประมาณพันกับปี เป็นหลุมฝังศพ <coughs> โทษที <coughs> คอแห้ง วิวก็สวยงามนะพี่น้องเจ้าค่ะ ต้นไม้เหลืองมันเปลี่ยนสีแล้วนะช่วงนี้ อ๋อรถรุ่นเก่า นี่แต่เสียงไม่เห็นตัว นี่ค่ะ มันก็ไม่มีอะไรหรอกมีแต่ก้อนหินนี่แหละ นี่ค่ะ มันก็มีแค่นี้เนาะไม่มีอะไรมากๆมายๆพี่น้องเจ้าค่ะ เขาบอกว่าเป็นหลุมฝังศพเมื่อพันกว่าปี ไม่เป็นแต่ ดูก้อนหินเฉยๆวันนี้พี่ตาพาทัวร์นะคะ มีแต่แพะ เดี๋ยวแพะยังไม่มาเลย ตรงนู้น ที่เห็นแวบๆสีขาวๆเป็น หญ้าเนาะ ที่เมืองไทยก็มีนะก้อนหญ้า ที่เขาเอามาให้ให้ ให้งูให้อะไรได้กินนะ อ๋อบ้านคนอยู่ตรงนี้ก็มีเห็นไหมล่ะ อ๋อ ต้นไทรสวยนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นหนังข้างหลังภาพดีไหมเนี่ย พี่เคนอยู่ไหนล่ะ ขอยืมพี่เคนมาหน่อยที่มามาเล่นหนังข้างหลังภาพสักหน่อย ต้นไทรน้อย พี่ตาเหนื่อยเลยพี่น้องเจ้าขา โอ้ยเหนื่อยมากวิ่งขึ้นป่าเอาวิ่งขึ้นเนินไปแต่ก้อนหิน อันนี้เป็นต้นมอสนะคะ เวลาหน้าหนาวจุดไฟได้ เวลาที่อยู่ในปงในป่า มันก็ไม่มีอะไรหรอกพี่น้องมีแต่ก้อนหินนะเห็นไหม เขาบอกว่าเป็นสุสานเก่าเนาะซีวิวชมวิวเนาะ เห็นไหมนะคะมันก็มีแค่นี้นะ แล้วก็มาชมวิวดีกว่านะพี่น้องนะคะพี่น้องเจ้าขา วันนี้พามาเที่ยวนอกบ้านเห็นในคลิปที่สองนะคะทุกคน ตามไปดูเลยพี่ตาเหนื่อยมากวิ่งขึ้นเขาอ่ะ แต่เล่นหนังอินเดียก็ไม่ยากนะไม่ไปพาดพิงถึงใครแล้วเนาะ ก็สวยอยู่นะคะทรงผมสวยไหม แดดมันส่องอะเนาะ แดดออกนะคะแต่หนาวค่ะต้องใส่เสื้อกันหนาวไว้ก่อนพี่น้องเจ้าค่ะ พระเอกอยู่นู่นค่ะพระเอกอยู่ไกลมากเลยพระเอกเรา นี่ไงจะมาเล่นแต่พาเล่นหนังสักหน่อยหายไปไหนแล้ว ก็ไม่โฟกัสนางเลยนางหนี วิวสวยค่ะ